และวันนี้เราอยู่กับ booster ชุดสุดท้าย ซื้อกล่องเนี้ย4กล่องนะครับ คุณจะจับได้2 clan แน่ๆคือ Angel Feather กับแตนยูดีนี้แล้วก็ได้ของยูดีนี้ Power บวก15,000 Critical บวก1นะครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mewtations นะครับ และวันนี้เราอยู่กับ booster ชุดสุดท้ายแบบกล่องนะครับกับ VBT 12-1ทำไม-1ถึงเป็นกล่องสุดท้ายนะครับ เพราะว่าเรารีวิว-2ไปแล้วนั่นเองนะครับผม มันเป็น booster สุดท้ายแล้วเนี่ย แต่ว่าหลังจากนี้มันจะมีของออกไหมก็บอกเลยนะครับว่ามันยังมีของเป็นตัวกล่องสุ่มเงือกเข้ามานะครับ แล้วก็จะมีอันนึงก็คือจะเป็นการ์ดที่เป็นแบบว่ายุค V หลังจากนี้เขาจะรู้สึกว่ามันจะออกเป็นแบบแยกเป็น clan เป็นแบบว่าให้สั่งกับ My Turn นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยพอจะพูดได้ว่ากล่องนี้นะครับจะเป็นกล่องสุดท้ายและหรือ VBT2 นะจะเป็นกล่องสุดท้ายของ Cardfight vanguard V นะครับผมก่อนที่จะไปขึ้นภาค Overdress หรือว่า Cardfight Vanguard V นั่นเองนะไม่มีสนามไม่มีอะไรเนาะเพราะเป็นชุด booster นะครับแล้วก็ย้ำอีกทีนึงเลยนะสำหรับ booster นะครับหรือว่าใครที่ซื้อชุดนี้ไปเนี่ย1กล่องยังเล่นไม่ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าจะเล่นได้จริงเนี่ยซื้อกล่องเนี้ย4กล่องนะครับคุณจะจับได้2 clan แน่ๆคือ Angel Feather กับ นารุคามินะครับแต่ว่าอาจจะต้องแบบไปตามหาการ์ดบางใบอะไรนิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ได้มากมายขนาดนั้นเรียกว่า พร้อมแบบเกือบ 100% แล้วล่ะนะครับในกล่องนี้นะต่อไป แล้วใบนี้ใบที่เราจะสุ่มได้นั่นก็คือ นี่ครับผมได้เป็น ตัวเริ่มของ Angel Feather นะครับต่อไปจะเป็นตัว deck ครับผมก็แน่นอนว่า2 clan นะครับก็คือ Angel Feather กับนารุคามินั่นเองฝั่ง Angel เนี่ยก็จะเป็นหลักๆเด่นๆเลยก็คือกาวิเอลนะครับส่วนฝั่งของนารุคามิเนี่ยจะเป็นแวนควิเชอร์นั่นเองเนาะโอเคเดี๋ยวขอไปเริ่มฝั่งของทางกาวิเอลก่อนละกันเพราะว่าตัวนี้มาเนี่ยเรียกว่า รุนแรงนะครับแบบว่าการ์ดก็แบบว่าหน้าตาสวยงาม skill ก็ไม่ธรรมดาเนาะเดี๋ยวเราเริ่มมาที่เกรด3ก่อนดีกว่าเกรด3นะครับในกล่องนี้ให้ทั้งหมด5ใบ5แบบด้วยกันนะครับ กับตัวแรกของเรา Black Silver กาวิเอลนั่นเองเนาะมีความสามารถที่ช่อง Vanguard ครับเขาบอกว่าใน turn คุณเนี่ยถ้าเกิดเคยมีการนำการ์ดใบใหม่เนี่ยเข้า damage zone ของผู้เล่นพระคนใดก็ได้นะรวมกับ3ใบหรือมากกว่า turn นี้ครับ unit แถวหน้าทั้งหมดของคุณได้รับ power บวก 10,000 นะครับซึ่งเป็นที่แน่นอนอยู่แล้วว่าไม่ว่าจะเป็นการนำเข้า damage zone ของผู้เล่นคนใดก็ตามนะครับซึ่งไอการที่ damage check เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไป damage ใส่ฝั่งตรงข้ามอย่างเดียวเพราะว่า Angel Feather เนี่ยขึ้นเรื่องการ damage check ใส่ตัวเองแล้วก็ บนทรัพยากรใน damage zone อะไรเงี้ยอยู่แล้วนะครับเช็คที่กง trigger damage check ของ Angel น่ะ trigger นะครับมันติดด้วยนะนะครับเผื่อใครแบบยังไม่รู้แบบมือใหม่เล่น Angel อะไรเงี้ยนะครับ ที่2คือช่อง Active นะครับที่ Vanguard เนาะเขาจะบอกว่า1ครั้งต่อ turn counter blast 1 soul blast 1นะครับแล้วก็นำการ์ดจาก damage zone ของคุณใน1ใบกลับขึ้นมือนะครับแล้วก็นำการ์ดจาก Damage zone คุณ1ใบเนี่ยแปลว่าใต้กองการนะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายให้ unit เนี่ย2 damage หรือว่าคือทำการ damage check 2ครั้งนี่แหละ ที่ผมบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณ damage check ตอนเนี้ยแล้วมันมี trigger มีอะไร มันก็จะส่งผลเหมือน trigger ปกติเลยนะครับ มันก็เลยจะเป็นท่าการเล่นแบบว่าเหมือน heal ใน damage zone เงี้ยแล้วก็มาทำ damage ใหม่ให้กับเรานะครับ ซึ่งไอ้การ heal เงี้ยมันไม่ได้กำหนดเลยนะว่าเฮ้ยคุณจะต้องเอา normal unit กลับอะไร มันหมายความว่าถ้าเกิดคุณสมมติ damage check ได้เป็น critical trigger อะไรเงี้ย ก็สามารถนำที่มันอยู่ใน damage zone กลับไปวนใต้ deck เอาขึ้นมืออะไรก็ว่าไปนะครับทำได้หมดมันเลยแบบว่าค่อนข้างที่แบบว่าวนแอบวน trick ได้หน่อยๆเนาะแล้วก็ ถ้าเกิดว่าเช็คได้ดวงดีๆเนี่ยก็เป็น clan ที่น่ากลัวมากๆเลยนะครับอ่ะต่อไปกับตัวฮามิเอลครับ ตัวนี้เนี่ยที่ช่อง van หรือ rear ก็ได้เนาะเมื่อลงสนามถ้าเกิด van เนี่ยเป็นที่คุณอ่ะมีคำว่า black ในชื่อการนะครับ ก็คือ black ก็มีตัวมันเองก็ black เนาะหรือว่าจะเป็นของตัวกาวิเอลก็มีติดคำว่า black เหมือนกันนะครับ คอของเขาคือ counter blast 1แล้วก็ call การ์ดจาก damage zone คุณ1ใบลงช่อง rear guard แล้วก็สร้างความเสียหาย1 damage ให้ vanguard คุณนะครับ ความสามารถเนี้ยสามารถใช้งานได้จากการ์ดชื่อเดียวกันได้เพียง1ครั้ง1 turn เท่านั้นนะครับผมก็คือตัวใช้ตัวมันเองนี่แหละนะครับผมอันต่อไปคือช่อง rear guard นะ เมื่อตัวนี้ตีใช่ปะ counter blast 3นะครับจนจบการต่อสู้นั้นจะได้รับ power บวก15,000 critical บวก1นะครับ และคู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดที่มีความสามารถพิทักษ์เนี่ยจากบนมือลงช่อง guardian ได้นะครับ เมื่อจบการต่อสู้นั้นนำตัวนี้เข้าสู่ soul ครับผม โคตรเจ๋งนะ มันความสามารถมันเกิดที่ช่อง rear ด้วยไงคือแบบเอาง่ายๆก็คือมันเอามันเล่น rear ชัดๆเลยอ่ะเออนะ ต่อไปครับกับตัวโนเกลอันนี้ก็เป็นอีกสายหนึ่งที่ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ช่อง van หรือ rear ก็ได้เนาะเมื่อลงสนามครับ soul blast 1แล้วก็หาการ์ดเกรด1นะครับไม่หาการ์ดเกรด1หาการ์ด1ใบจากกองครับ ที่มีโนเกลในชื่อการนำการ์ดใบนั้นเข้า damage zone คุณแล้วก็สับกองนะครับ ถ้านำเข้า damage zone เนี่ยเมื่อจบ turn นี้ครับนำการ์ด1ใบจาก damage zone คุณเนี่ยไปไว้ใต้กองนะครับ อันที่ 2 เกิดที่ช่อง vanguard อย่างเดียว เมื่อตีปุ๊บ soul blast 1นะครับแล้วก็ถ้า damage zone ของคุณเนี่ยมีการ์ดที่มีชื่อโนกิเอลหงายหน้าอยู่ 3 ใบหรือมากกว่านะครับ stand rear guard ของคุณ 1 ใบ ถ้า damage zone คุณมีโนกิเอลที่มีหงายหน้าอยู่ใน5ใบหรือมากกว่า stand rear guard 2ใบของคุณแทน 1 ใบนั่นเองนะครับผมต่อไปเป็นโนเกียอยู่แล้วแต่เป็นตอนนี้เป็น Love Sniper นะครับ ช่อง vanguard 1ครั้งต่อ turn counter blast 1แล้วก็นำการ์ด1ใบบนสุดจากกองการ์ดคุณเนี่ยเข้า damage zone นะครับแล้วก็นำการ์ดจาก damage zone 1ใบกลับขึ้นมือเนาะอันที่ 2 คือช่อง vanguard อีกแล้วเมื่อจบการต่อสู้ด้วยเนตี soul blast 1แล้วก็ทิ้งการ์ดจากมือ2ใบนะครับ ride การ์ดที่มีโนเกียในชื่อการ์ดจากบนมือคุณไม่เกิน1ใบในสภาพ stand นะครับแล้วก็ drive ตัวนั้นนะ-1นะครับจนจบ turn ความสามารถเนี้ยใช้งานได้จากการ์ดที่ชื่อเดียว1ครั้ง1 turn เท่านั้นนะครับผม แล้วก็อันนี้แอดฟาเอลครับ ช่อง van หรือ rear ก็ได้ เมื่อลงสนามจากมือครับ counter blast 3 heal damage zone คุณ 3 ใบ แล้วก็เลือกการ์ด3ใบจาก drop zone ของคุณเนี่ยนำการ์ดเหล่านั้นน่ะเข้า damage zone นะครับนำเข้าในสภาพหงายนะ นี่ ต่อไปเป็นการ์ดเกรด2ครับ เกรด2ในกล่องนี้เนี่ยให้มาทั้งหมด 5 ใบด้วยกันที่เป็น Angel Feather นะครับผม อ่ะตอนนี้ครับกับ Black Arcurius ยัฟกีเอลครับ ช่อง van หรือ rear ก็ได้ลงสนาม counter blast 1แล้วก็ unit ละ power บวก 3,000 จบ turn แล้วก็นำการ์ด1ใบจาก damage zone ของคุณกลับขึ้นมือ ถ้านำกลับขึ้นมือแล้วก็สร้างความเสียหายให้ vanguard 1 damage นะครับ อันนี้ผมขอพูดแค่นี้ว่า damage check 1แล้วกันนะ จะได้แบบว่าเข้าใจง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดพูดเดี๋ยวมันยาวมากๆเลยเนาะ อ่ะต่อไปคือซาลาฟิเอลนะครับ ช่อง rear guard ใน turn ของคุณถ้าเคยมีการนำการ์ดใบใหม่เข้าสู่ damage zone ของคุณใน turn นี้อยู่ใน power บวก10,000อันที่ 2 คือ van หรือ rear ก็ได้เมื่อลงสนาม soul blast 1 heal 1 damage zone นะครับ ถ้าเกิดคุณ heal เนี่ยสร้าง1 damage ให้กับ van ของคุณนั่นเองนะครับอันนี้ก็เล่าบริหารที่เข้าใจก็คือ damage check นั่นแหละนะครับโนกิเอลเกต2นะครับ van หรือ rear ก็ได้เมื่อลงสนามจากบนมือเนาะ counter blast 1 soul blast 1นะครับ หากการ์ดที่มีโนกิเอลเนี่ยในชื่อการ์ดจากกองคุณไม่เกิน1ใบนะนำการ์ดนั้นเข้า damage zone แล้วก็สับกองนะครับ ถ้านำการ์ดเข้า damage zone 1ใบนำการ์ดที่คว่ำอยู่บน damage zone 1ใบกลับขึ้นมือนะครับ แล้วก็ไอใช้ความสามารถในจากการ์ดที่ชื่อเดียวกันนะได้แค่1ครั้งเท่านั้นนะครับผมต่อ turn เนาะครินเซแองเจิลนะครับก็เป็นเกรด2 power 12,000นะครับไม่มี skill อะไร Nurse of Ho Heart นะครับผมช่อง van หรือ rear ก็ได้เป็น auto เมื่อลงสนามจากมือ counter blast 1นะครับ สับการ์ด unit จากบนมือคุณ 1 ใบกับการ์ดจาก damage zone คุณ 1 ใบนะครับ ถ้าเกิดคุณนำการ์ดเกรด0เข้า damage zone เนี่ยเลือก rear guard คู่แข่ง 1 ใบนะครับนำ unit นี้เข้า damage zone คู่แข่ง ถ้าเกิดคุณนำ rear guard ของคู่แข่งเข้า damage zone เนี่ยคู่แข่งเลือกการ์ดจาก damage zone ของตัวเอง 1 ใบ heal การ์ดใบนั้นนะครับ ต่อไปครับเกรด 1 ที่ให้มาในกล่องนี้มี 5 ใบเช่นกันที่เป็น Angel Feather นะครับ Black Call นาคีนะครับผม van หรือ rear ก็ได้เป็น continue นะครับ ใน turn ของคุณเนี่ย ถ้าเกิดเคยมีการนำการเข้า damage zone ของผู้เล่นใดก็ได้นะครับ power บวก 5,000 แล้วก็ลงจากมืออ่ะ ดู 5 ใบ เอาการ์ดเกรด3ไม่เกิน 1 ใบขึ้นมือนะครับ แล้วก็สับกอง แล้วก็ทิ้งการ์ดจากมือคุณ 1 ใบ ถ้าเกิดเอาขึ้นนะครับ ก็เป็นตัวหา 3 ทั่วไปมีทุก clan นะครับ Scaling Angel ช่อง vanguard นะครับ เมื่อลงสนามเนี่ยทิ้งการ์ดจากมือคุณ1ใบครับ ได้จั่วการ์ด1ใบ อันที่ 2 คือเป็นช่อง rear เมื่อลงสนามนะครับ ถ้า drop zone ของคุณมี normal unit นำการ์ดเกรด2หรือต่ำกว่าที่หงายหน้าใน damage zone 1ใบเข้าสู่ zone นะครับ แล้วก็เลือก normal unit เนี่ยจาก drop zone คุณ1ใบครับนำการ์ดนั้นเข้า damage zone โซฟิเอลครับ เมื่อ unit นี้โจมตีฮิตนะครับจั่วการ์ด1ใบความสามารถเกิดที่ช่อง vanguard เท่านั้นนะ อันที่ 2 คือเกิดที่ช่อง rear guard เท่านั้น ถ้าลงสนามเนี่ย ถ้ามันคุณมีคำว่า black ในชื่อการ์ดนะครับ cost ก็คือทิ้งการ์ดจากมือ1ใบ แล้วก็นำการ์ดจาก damage zone คุณเนี่ย1ใบกลับขึ้นมือนะครับ ถ้านำกลับขึ้นมือเนี่ยสร้างความเสียหาย1 damage ให้ vanguard นะครับผม ก็คือ vanguard ของตัวเองก็คือ damage check ของตัวเองนั่นแหละนะครับผม Disinfect Angel ช่อง rear guard เมื่อลงสนามเนาะนำการ์ด unit จากบนมือคุณหนึ่งใบเข้า damage zone คุณนะครับ แล้วก็นำการ์ดที่หงายหน้าบน damage zone กลับขึ้นมือ ก็คือเปลี่ยนแบบธรรมดาธรรมดาเลยเนาะ Black Kiss of the L นะครับความสามารถเป็น continue ที่ช่อง rear guard ใน turn ของคุณนะครับ ถ้าเคยมีการนำการ์ดใหม่ๆเข้า damage zone คืนนี้ ตัวนี้ได้บวก power บวก 10,000 นะครับ ง่ายๆเลยซึ่งจริงๆ ถ้าเกิดคุณเล่นเป็น แวนเป็น ขึ้น คืออย่างไงถ้าเกิด deck นี้มัน damage zone อะมันมีเข้าอยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องห่วงเลย เพราะฉะนั้นก็คือแบบเป็นมือ boost 17,000ง่ายๆ ง่ายมากๆนะครับ ต่อไปครับเกรด0แน่นอนมีตัวเริ่มนะครับที่เราสุ่มได้เมื่อกี้ก็คือ ride ทับจั่วหนึ่งอะถ้าเกิดอีกฝ่าย van เป็นเกรด1ก็คือหยิบไอออเดอร์ขึ้นมือนะครับ อันต่อไปครับเป็นเกรด0เหมือนกันแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นความสามารถเหมือนตัวเริ่มเมื่อกี้นะ อันนี้เป็นความสามารถ continue ที่ช่อง damage zone นะครับ ถ้าเกิดของคุณนะถ้าเกิด vanguard ของคุณมีโนกิเอลในชื่อการ์ดครับ unit แถวหน้าของคุณทั้งหมด power บวก 5,000 ก็คือ ตัวเนี้ยมันจะเป็นความสามารถที่ทำงานอยู่ใน damage zone ถ้าเกิดสมมติว่า ลองคิดเล่นๆว่ามีตัวนี้อยู่ใน damage zone สัก4ใบเงี้ย โนกิเอลนะครับ บวกใบละ20,000นะ น่ากลัวเหมือนกันนะ <laughs> อ่ะ อันนี้ครับเป็น critical ที่มีความสามารถพิทักษ์หรือว่าตัว critical ที่ shield 30,000นั่นเองก็เป็น cri นะครับ แล้วก็ cri ใบกับ critical hit angel แล้วก็ critical อีกใบหนึ่ง แล้วก็มี draw trigger แล้วก็มี trigger ครับ สรุปก็คือ เขามี critical มาให้ทั้งหมด 3 แบบเลยด้วยกันนะครับ ในกล่องนี้แล้วก็ draw trigger อีกหนึ่งใบ แล้วก็ heal trigger ก็เรียกว่ากล่องนี้เนี่ย Angel ก็คือแบบ 4 กล่องพร้อมรบก็ว่าได้นะครับผม ต่อไปไปดูนารุคามิบ้างดีกว่า ฝั่งของนารุคามิครับ เกรด 3 ให้มาทั้งหมด 4 ใบด้วยกัน เปิดด้วยตัวแรกกับตัว Dragonic Vanquisher Full Bronto นะครับผม เป็นความสามารถ Continue ช่อง vanguard ยูเนี่ยจะชื่อว่าเป็นนับว่าเป็น Dragonic Vanquisher ด้วยนะครับ อันที่ 2 คือ vanguard นะครับ เมื่อลงสนาม unit แถวหน้าของคุณทั้งหมดได้รับ power บวก10,000 จนจบ turn นะครับ ด้านต่อไปครับ อันสุดท้ายก็คือ เมื่อการ์ดใบนี้ถูกใบจากบนมือใน turn คุณนะครับ ถ้าเกิด vanguard ของคุณคือ Dragonic Vanquisher เนี่ย ทิ้งการ์ดจากมือคุณหนึ่งใบครับ ride การ์ดนี้ในสภาพ stand แล้วก็ drive ของ unit เนี่ย-1จนจบ turn นะครับ ในช่วง end phase ของ turn คุณนะครับ turn นั้นเนี่ยคุณจะไม่สามารถได้รับ Imaginary Gift Accel ได้และ เมื่อจบ turn นั้น ride การ์ดเกรด3ใน soul คุณที่มีในสภาพ rest นะครับ ความสามารถนี้สามารถ ใช้งานจากการ์ดชื่อเดียวได้แค่เพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn นะครับผม ต่อไปครับ Descendant ของเรานั่นเอง เขาบอกว่า เมื่อจะทำการ ride การ์ดใบนี้นะ ถ้าเกิดของคุณน่ะมีคำว่าEraser ในชื่อการ์ดนะครับ การ์ดใบนี้จะลงสนามโดยที่ได้รับความสามารถทั้งหมดของ unit นั้นจนจบ turn นะครับ ก็คือถ้าเกิดตัวนี้มัน ride ทับไอตัวที่มันมี Eraser อย่างเช่นแบบว่าอาจจะ Gauntlet Buster อะไรเงี้ยเอาตัวนี้ ride ทับลงมา ตัวนี้ก็จะได้ความสามารถของ Gauntlet Buster ด้วยนะครับผมเพราะตัวนั้นมันติดชื่อ Eraser ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ อันที่2คือ van หรือ rear ก็ได้นะครับ ความสามารถ1ครั้ง turn soul blast 1แล้วก็เลือก rear guard แถวหน้าของคู่แข่งนะครับ1ใบ bind unit นั้น แล้วก็คู่แข่งเนี่ยเลือก rear guard แถวหลังตัวเอง1ใบนะครับ เคลื่อนย้ายการ์ดใบนั้นมาช่อง rear guard แถวหน้าที่มี unit อยู่นะครับ ก็ตามสไตล์ของนารุคามิทั่วไปเลยครับผม อันนี้อันต่อมาคือ auto vanguard 1ครั้งต่อ turn เมื่อตัวนี้ตีไม่ hit ใช่ไหม counter blast 1แล้วก็ทิ้งการ์ดจากมือคุณ1ใบครับ stand unit นี้แล้วก็ drive ของ unit นี้-1จะจบ turn นะครับ ก็เรียกว่าเหมือนกับ Descendant ในยุค Limit Break เป๊ะๆเลยนะครับความสามารถนี้อ่ะต่อไปครับ Eraser Thunderbeat Dragon นะครับ ช่อง van หรือ rear ก็ได้นะของคุณนะครับ ถ้าเกิดเคยมีการ์ดของผู้เล่นคนใดก็ได้นะครับ ถูก bind ใน turn นี้นะ ตัวนี้ได้รับ power บวก10,000ต่อไปครับ auto vanguard เมื่ออยู่ที่โจมตี counter blast 1ได้รับ critical บวก1จะจบ turn นะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่มีการ์ดอันนี้ไม่ได้ก็มันติด Eraser ใช่ไหมเอาตัวเนี้ย ride ทับครับความสามารถของ Descendant ก็คือ มันจะเอาความสามารถของไอ้ตัวนี้อย่างเช่นเนี่ยเมื่อตีใช่ไหม counter blast 1ก็คือ counter blast 1แล้วก็ได้รับ critical บวก1 Descendant ก็คือจะได้รับความสามารถนั้นไปด้วยนะครับ ก็คือแบบจะเรียกไงถ้าเกิดคุณไม่มีการ์ด Eraser เก่าเนี่ย basic basic ก็อย่างนี้เลยก็ได้นะครับ อันนี้ครับที่เนียงสายฟ้าคำรามจู่โจม ช่อง van เลยก็ได้นะครับ เมื่ออยู่นี้ตีใช่ไหม counter blast 1นะครับ bind rear guard ใบอื่นของคุณ1ใบก็จั่วการ์ด1ใบแล้วอยู่ในรับ power บวก10,000จะจบ turn นะครับอ่ะต่อไปการ์ดเกรด2ของนารุคามินะครับผมให้มาทั้งหมด 6 ใบด้วยกันนะ มาเริ่มกันที่ใบแรกครับ Eraser Plasma Catapult Dragon ความสามารถ Active นะครับ van หรือ rear ก็ได้1ครั้งต่อ turn counter blast 1 soul blast 1เลื่อน rear guard แถวหน้าของคู่แข่งนะครับ1ใบแล้วก็ bind unit นะแล้วก็คู่แข่งเอา rear guard แถวหลังตัวเอง1ใบนะครับเคลื่อนย้ายไปยังช่อง rear แถวหน้าที่ว่างอยู่เนาะที่ไม่มี unit อยู่ก็ถูกแล้วนี่หว่าถ้าอยู่นี้อยู่บนช่อง vanguard นะครับคุณจะจั่วการ์ด1ใบด้วยนะอ่ะ Rock Climb Dragoon นะครับเป็นความสามารถ auto ที่ช่อง rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่ในโจมตีถ้าเกิด van ของคุณเนี่ยเป็น Dragonic Vanquisher ครับ cost คือ retire unit นี้แล้วก็จั่วการ์ด1ใบนะครับแล้วก็ bind การ์ดจากมือคุณ1ใบเลือก rear guard แถวหน้าของคู่แข่ง1ใบแล้วก็ bind unit นั้นนั่นเองนะครับ Eraser Spark Crest Dragon ความสามารถที่ช่อง vanguard เมื่อลงสนามเนี่ยตัวนี้รับ power บวก5,000นะครับจนจบ turn แล้วก็ดูการ์ด5ใบบนสุดเนี่ยแสดงการ์ดที่เป็น Eraser ในชื่อการ์ดนะครับไม่เกิน1ใบแล้วก็นำขึ้นมือสับกองนะครับถ้าเกิดคุณนำการ์ดขึ้นมือเนี่ยต้องทิ้งการ์ดจากมือ1ใบด้วยนะครับที่พูดมาเนี่ยเป็นความสามารถที่ช่อง vanguard นะครับลืมบอก อันต่อไปก็คืออันนี้ช่อง van หรือ rear ก็ได้และเมื่ออยู่ในโจมตีฮิตนะครับ soul blast 1แล้วก็จะได้จั่วการ์ด1ใบนั่นเอง อ่ะ ต่อไปกับ Martial Art Dragon นะครับความสามารถ auto ครับ ช่อง van หรือ rear ก็ได้ เมื่อลงสนาม Counter Blast 1แล้วก็ Soul Blast 1นะครับ เลือก rear guard แถวหน้าของคู่แข่ง1ใบแล้วก็ bind unit นั้นเนาะ อันที่ 2 ครับ ช่อง van หรือ rear ก็ได้เหมือนกัน เมื่อ unit อื่นของคุณในโจมตีไม่ hit นะครับ unit รับ power บวก 5,000 จะจบ turn อ่ะเกรด2มาสุดท้ายนะครับอีเซอร์ปืนใหญ่สายฟ้า คอทรงนะครับ ความสามารถที่ช่อง vanguard หรือ rear guard นะครับผมใน turn ของคุณเนี่ย ถ้าคุณมีเรเซอร์ปืนสายฟ้าโอบังในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้ครับ unit รับ power บวก 3,000 นะ แล้วก็อันที่ 2 คือ auto van หรือ rear ก็ได้นะครับ เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตีในขณะที่ถูก boost ด้วยอีเรเซอร์ปืนสายฟ้าโอบังนะครับ counter blast 1แล้วก็ bind rear guard ทั้งหมดในแถวตั้งเดียวกับ unit นี้แล้วก็จั่วการ์ด2ใบนะครับโอบังคือใบไหนบังโอบังใบไหนนี่โอบังคือใบนี้นะครับเป็นตัวการ์ดเกรด1ก็คือมาคู่กันนะครับอันนี้ครับผมอีเดเซอร์แทรกสายฟ้าซูไฮนะครับความสามารถ continue ช่อง rear guard เมื่ออยู่นี้อยู่บนช่อง rear guard ที่เพิ่มขึ้นมานะครับหรือพูดง่ายๆคือช่อง Accel นั่นเอง อยู่นี้ได้รับเพาบวก 5,000 นะครับต่อไปก็คือ auto vanguard rear guard ก็ได้นะครับ เมื่อลงสนามเนี่ยถ้า vanguard ของคุณเนี่ยมี Eraser ในชื่อการ์ดเนาะ cost ครับทิ้งการ์ดจากมือคุณ1ใบ แล้วก็เลือก rear guard แถวหน้าคู่แข่ง1ใบครับ bind อยู่นี้แล้วก็จั่วการ์ด1ใบนะครับ หมดละเกรด2ต่อไปครับเป็น ตัวการ์ดเกรด1นะครับที่ให้มาในกล่องนี้นี่เลย6ใบด้วยกันนะครับ กับใบแรกครับ Chain Bolt Dragoon เป็นความสามารถที่ช่อง vanguard เนาะเมื่อลงสนามครับ ดู top 7 ใบจาก deck คุณนะครับ แสดงการ์ดที่เป็น Vanquisher ไม่เกิน1ใบ1 1ใบเอาขึ้นมือแล้วก็สับกองนะครับ แล้วก็ที่ 2 คือ auto เมื่อถูก bind จากบนมือใน turn คุณนะครับ call การ์ดนี้ลงช่อง rear guard ได้นะครับ ก็คือ bind แบบไม่เสียของนั่นแหละ White Bolt Crusher Dragon นะครับพอสามารถ auto ที่ช่อง rear guard เมื่อลงสนามเนี่ยถ้า vanguard ของคุณเนี่ยเป็นเกรด2หรือสูงกว่านะครับ counter blast 1แล้วก็จั่วการ์ด1ใบครับเลือก rear guard แถวหลังของคู่แข่ง1ใบครับเคลื่อนย้ายอย่างนั้นมาช่อง rear guard ที่ ว่างอยู่ในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นั้นอีกนะครับคือ เรียก rear guard ที่อยู่แถวหลังเนี่ยเอาขึ้นมานะครับ แล้วเราเดี๋ยวเราเตรียม retire นะเพราะว่านารุมันจะชอบแบบ retire ไม่ใช่ได้ต้องบอกชอบบายแถวหน้ามากนะครับผมพูดอย่างนี้ อีเดเซอร์แขนอสุนิบาต กัสซานนะครับ rear guard นะครับเป็นความสามารถ auto เมื่อการของผู้เล่นคนใดก็ได้นะครับ ถูกบายนะครับเลือก rear guard แถวหลังของคู่แข่งหนึ่งใบเนี่ยแล้วก็ย้าย unit นั้นมาช่อง rear guard แถวหน้าที่มี unit อยู่ได้นะครับผม อันนี้เป็นโอบังนะครับ ตัวคู่เกรด2เมื่อกี้นั่นเองเป็นความสามารถ continue นะครับ ช่อง rear guard ทั้งคู่อันแรกช่อง rear guard ทั้งคู่แหละแต่อันแรกเป็น continue ที่2 auto นะครับ อันแรกก่อน ใน turn คุณนะครับ ถ้าเกิดคุณมีอีเลซ่าปืนใหญ่สายฟ้าคอทรงในแถวตั้งเดียวกันอยู่นี้ได้รับเพาตัวนี้รับเพาบวก 3,000 อันที่ 2 คือเมื่อลงสนามถ้าเกิดคุณมีไอตัวคอทรงในแถวเดียวกับ unit นี้ได้ counter charge 1นะครับ หรือว่าหงาย1 damage นั่นแหละนะครับ ก็คือเกรด1พลัง 15,000 ไม่มีอะไรนะครับ ไม่ใช่พลัง 15,000 defense ไม่ใช่ defense shield 15,000โอ้ผมเป็นอะไรวะเนี่ย อันนี้ก็คือ Eraser แห่งการตัดขาดมุสกุนะครับแวนเหลือก็ได้ครับเมื่อลงสนามเนี่ยดู top deck 5ใบครับแสดงการ์ดไม่เกิน1ใบที่มี Eraser ในชื่อการ์ดเนี่ยนำขึ้นมือสับกองครับถ้าเอาขึ้นมือได้ทิ้งการ์ดจากมือคุณ1ใบนะครับเป็นตัวใบหา Eraser นะครับ ต่อไปครับการ์ดเกรด0ที่ให้มา ก็เป็นตัวเริ่มนะครับไล่ทับจวน1นะครับถ้า van ฝ่ายตรงข้ามเกรด1หรือสูงกว่าได้เรา Quick Shield Ticket 1ใบขึ้นมือแล้วก็ต่อไปเป็น trigger ครับ ก็จะเป็น Critical Trigger ที่เป็นความสามารถพิทักษ์หรือว่า Sentinel นั่นเองแล้วก็ มี Critical มาอีก2ใบนะครับแล้วก็ Draw Trigger แล้วก็ Front Trigger นะครับเพราะเป็นสิทธิพิเศษของชาว Accel นะครับเป็น Front Trigger ที่มีให้แก่ชาว Accel เท่านั้นแล้วก็สุดท้ายเป็น Heal Trigger ครับก็เรียกว่า Trigger เนี่ยให้มาทั้งหมด 5 แบบนะครับผมเป็นคริส2แล้วก็อีกสัก3อย่างก็จะเป็น Front Draw แล้วก็ Heal นะครับซึ่งแน่นอนว่า มันก็ตรงที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปว่า4กล่องจะได้แน่นอนนะครับเพราะว่าเขาให้ trigger มาหน้าเยอะขนาดนี้เนาะ ต่อไปครับ จะเป็นสิ่งที่เรียกว่า การ์ด Order Normal Order นั่นเองครับกับพลังอันไร้สิ้นสุดที่ใฝ่หานะครับความสามารถคือนำ normal unit จาก drop zone คุณ1ใบไว้ใต้กองแล้วก็ถ้าคุณนำการ์ดเกรด3สูงกว่าเข้ากองการ์ดเนี่ยจั่วการ์ด1ใบนะครับ และแน่นอนครับว่าสิ่งสุดท้ายเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นการ์ดไฟแวนการ์ดภาษาไทยนะครับ เขามีของรีมาให้ครับทั้งฝั่งของนารุคามิกับแองเจิลเฟเธอร์ก็เรียกว่าเป็นของที่เอาไว้ใช้เล่น โดยเฉพาะเลยนะครับผมกับกล่องนี้นั่นเองนะครับแจ็คกี้ช็อตดรากูน มินโจโอนะครับ ซุยตันแล้วก็ไก่บันนะครับทั้ง4ใบนี้ของ ฝั่งนารุคามิเนาะ ส่วนฝั่งของ Angel Feather เนี่ยก็จะมีตัว HCDL นะครับผมแล้วก็รากูเอล แล้วก็ Rising Laser นะครับแล้วก็จะมีตัว b e l y f o o t Made Angel นั่นเองนะครับก็มีรีมาให้4ใบเช่นกันเนาะ และที่ขาดไม่ได้ครับ ของที่เรียกว่าแวนการ์ดใครๆก็ต้องมีนะ <laughs> อุปกรณ์ประกอบการเล่นนั่นเองนะครับ มี Quick Shield มาให้นะครับ1ใบแน่นอนเลยเนาะ แล้วก็เนื่องจากว่ากล่องนี้นะครับ มันเป็น clan Accel กับ clan Protect เนาะก็จะมี Protect 1 Protect 2 มาให้แล้วก็ Accel 1 Accel 2 มาให้นะครับอย่างละ1ใบแล้วก็พิเศษสุดครับกับ ตัว Imaginary Gift Force ที่เป็น collab กับ Ultraman Breza นะครับก็เรียกว่าให้มาตอนนี้ก็เรียกว่าเต็มบ้านเต็มเมืองเลยนะครับเรียกว่า เข้าถึงทุกคนแน่นอนนะครับใครไม่มีนี่แบบเชยเลยนะไม่มีนะเพราะว่า Breza เขาแจกกันเยอะจริงๆเนาะโอเคครับก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับกล่องนี้ เรียกว่าก็เป็นหนึ่งในแบบว่าชุดแบบสุดท้ายและของ Cardfight Vanguard V เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราก็เตรียมเข้าภาค Overdress กันเร็วๆนี้นะครับผม ใครชอบ แองเจิลเฟเธอร์ ใครชอบนารุคามิก็เรียกว่าตอนนี้เนี่ยเป็นตัวแบบตัวจัดเต็มของเขาแล้วนะครับอีกก้าวหนึ่งแล้วกันนะของ2แคลนนี้นะครับ เริ่มเล่นในกล่องนี้ได้เลยนะครับ4กล่องพร้อมเล่นจริงๆโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายแล้วเจอกันครับผมถึงจะเป็นกล่องสุดท้ายย้ำอีกทีแต่ยังวีมันยังไม่หมดนะมันยังมีอีกนิดอีกหน่อยนะครับผมไปแล้วแล้วเจอกันครับบ๊ายบายแต่ว่าเป็นกล่องหมดแล้ว